ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay ครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องบวกๆมาให้อีกแล้วนะฮะ บวกในที่นี้ไม่ใช่แบบบวกมีเรื่องกระโดดต่อยกันนะครับทุกคน แต่มันเป็นเรื่องบวกๆที่ให้กำลังใจนะฮะ ก็เก็บข่าวนี้มาฝากกันนะครับ ก็พูดถึงคนหนึ่งคนครับ เขาคือคุณชีน่ายับชานั่นเองนะฮะ ถ้าสำเนียงแอดไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จาก The Wall Street Journal นั่นเองนะครับ เขามีการพูดถึงลิซ่าด้วยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคุณชีน่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มากความสามารถมากมายเลยนะครับ จะบอกว่าเขาเป็นคนที่ผลักดันสาวๆเอเชียก็ว่าได้ครับ คือเขามักจะพูดเกี่ยวกับสาวๆเอเชียอยู่เสมอครับ ประมาณว่าสาวๆเอเชียเนี่ยสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะฮะ แล้วก็สามารถจะพุ่งทะยานไปได้ไกลด้วยนะฮะ แล้วเขาก็มีการเขียนบทความต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเพิ่มความมั่นใจนะครับ หรือว่าจะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่อย่างถูกต้องนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายที่เขาเขียนบทความไว้นะฮะ ซึ่งคุณชีน่านะฮะจาก The Wall Street Journal เนี่ยพูดถึงลิซ่าว่ายังไงมาฟังกันครับ เขาบอกว่าการที่เราได้เห็นลิซ่าทะยานขึ้นไปเนี่ยแสดงให้เราได้เห็นครับถึงสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับตัวเราเองครับ เธอเป็นข้อพิสูจน์ว่าผู้หญิงเอเชียและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยสามารถเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของตนเองและเปล่งประกายด้วยความมั่นใจได้ครับ นี่คือคำพูดคร่าวๆนะครับที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าคือเขาพูดว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เห็นเลยว่าสาวๆเอเชียเนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่าที่คิดนะฮะ ก็สร้างความมั่นใจนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่ชอบสร้างความมั่นใจให้กับสาวๆเอเชียอยู่แล้วนะครับ คุณชีน่าเนี่ย เพราะฉะนั้นการยกลิซ่ามาพูดนะครับว่าการได้เห็นน้องพุ่งทะยานแบบนี้เนี่ย โอ้โห มันทำให้เราสะท้อนไปที่ตัวเองเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นการตีหัวได้ดีจริงๆนะครับ เพราะว่าคือการพูดถึงลิซ่าเนี่ย Impact อยู่แล้วนะครับ กับสอง แอดเชื่อเลยว่าไม่ใช่เฉพาะสาวๆแหละ อย่างผู้ชายอย่างแอดเนี่ย บางครั้งที่รู้สึกว่าการทำอะไรในชีวิตสักอย่างมันยากเย็นเหลือเกินนะฮะ ก็มักมองไปที่ลิซ่านะฮะ คือแอดก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะครับ ว่าแอดจะต้องประสบความสำเร็จอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่ปัญหาเล็กๆบางอย่างในชีวิตเนาะ การที่เรามองลิซ่านะฮะ มองถึงความพยายามของน้อง มองน้องเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย มันทำให้เราก้าวผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้เนี่ย ก็รู้สึกแฮปปี้แล้วฮะ แต่แอดคิดว่าในส่วนของบทความบทนี้ที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ย เขาน่าจะส่งต่อไปให้กับสาวๆเอเชียหลายๆคนนะฮะ ที่กำลังฝ่าฟันต่อสู้อุปสรรคชีวิตนะฮะ หรือว่าบางคนที่อาจจะเดินสายงานที่อยากจะเป็นซุปตาเหมือนลิซ่าแบบนี้ อยากจะขึ้นไปสู่จุดสูงๆเหมือนลิซ่าแบบนี้นะฮะ แอดเชื่อว่าบทความบทนี้เนี่ยสามารถไปเติมเต็มกำลังใจให้บุคคลเหล่านั้นได้เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ ถ้าเขายึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นนะฮะ เพราะว่า น้องก็เป็นหนึ่งคนที่ทำให้เห็นว่านี่แหละสาวๆเอเชียเนี่ยก็สามารถไปได้ไกลไม่แพ้กับฝั่งตะวันตก หรืออาจจะไปได้ไกลกว่าฝั่งตะวันตกบางคนด้วยซ้ำไปนะฮะ คือเรียกได้ว่าน้องเนี่ยสามารถไปยืนกระทบไหล่เหล่าคนดังได้เยอะแยะมากมาย หรือแม้แต่กระทั่งน้องเนี่ยสามารถสะกดให้เหล่าคนดังเหล่านั้นเนี่ยมายืนกรี๊ดน้องข้างเวที มายืนร้องเพลงน้องข้างเวที น้องก็ทำมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแอดเชื่อเลยว่าบทความบทนี้เนี่ยมันจะส่งต่อพลังบวกนะฮะ แล้วก็กำลังใจดีๆเนี่ยไปให้หลายๆคนที่กำลังต่อสู้กับชีวิตอยู่โดยเฉพาะสาวๆเอเชียนั่นเองนะฮะ ซึ่งคุณชีน่าเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นเรื่องนี้เป็นหลักในการทำบทความต่างๆของเขาขึ้นมานะฮะ หรือว่าในการเขียนบทความให้กำลังใจต่างๆของเขาขึ้นมาเนี่ย ก็มุ่งเน้นเรื่องสาวๆเอเชียเป็นหลักเลยเท่าที่แอดเข้าไปนั่งส่องนั่งอ่านดูนะฮะ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ เอาจริงๆเลยการจั่วหัวด้วยลิซ่าเนี่ยคือหนึ่งเลยคนให้ความสนใจมากๆอยู่แล้วนะครับ บทความบทนี้เนี่ยมันจะไปได้ไกลนะครับ เพราะมีคนพูดถึง มีคนแชร์บน Twitter มีคนแชร์ลงบนโลกออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมาย ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับ มันก็คือเรื่องดีๆพลังบวกอย่างที่แอดพูดไปนั่นเองนะครับ พอมันเข้าถึงคนจำนวนมากเนี่ย บทความนี้มันก็มีโอกาสที่จะไปสะกิดจิตใจของใครหลายๆคนนะฮะ ให้ลุกขึ้นมาสู้ ให้ลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตามแต่ที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะทำได้ก็ได้แบบนั้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องบวกจริงๆ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่บวกมากๆนะฮะ คือแอดเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นสาวๆเนี่ยก็น่าจะยึดลิซ่าเนี่ยเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้เลยนะครับ ในแง่ของความพยายามความตั้งใจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเราสามารถยึดลิซ่าได้จริงๆ แอดยืนยันเลยครับ เพราะทุกวันนี้แอดก็บอกเลยว่ามีหลายๆเรื่องในชีวิตครับที่แอดดูลิซ่าเป็นตัวอย่าง คือบางอย่างที่คิดว่าเฮ้ยตัวเองทำไม่ได้แน่ไปไม่ได้แน่เนี่ยนึกถึงลิซ่าเยอะๆ นึกถึงความพยายามของน้องเยอะๆนะฮะ แล้วก็คืออีกอย่างนึงเนี่ยมันเป็นกำลังใจหลักๆในการดำเนินชีวิตด้วยเนี่ย แอดเชื่อว่าอะไรมันก็ผ่านไปได้นะครับ ก็ท้ายที่สุดก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้แอดไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.